วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet โดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับจำนวนที่ผมถอนเงินวันนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถอนเงินเข้า Wallet ฟรีนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ Yimresearch นะครับผมเกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับผ่านคอมพิวเตอร์มือถือ Android มือถือ iOS สามารถทำได้เลยนะครับรายละเอียดข้อมูลการสมัครต่างๆเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับลิงก์สมัครเนาะก็จะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสามารถไปกดสมัครกันได้เว็บนี้สมัครฟรีไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนไม่มีการเรียกเก็บเงินภายหลังใดๆแน่นอนนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินสลับ True Money Wallet นะครับผมก็จะถอนให้ดูนะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปถอนไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะสำหรับ True Money Wallet นะครับผมก็เลยอยากจะมาถอนให้ดูอีกเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการทำเงิน Wallet นะครับเพราะว่าตอนนี้ PayPal เนี่ยมันยังไม่เปิดให้สมัครในประเทศไทยนะครับก็หลายๆคนนะครับไม่มี PayPal ส่วนคนที่มี PayPal อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำเงินจากเว็บไซต์นี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะทำการถอนเงินตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเพราะว่าอยากให้ดูตั้งแต่เริ่มนะครับว่าการถอนเงินเนี่ยถอนแบบไหนนะครับผมต้องใส่อะไรบ้างนะครับเมื่อเราเข้ามาถอนเงินแล้วนะครับผมแนะนำให้เราเข้าไปถอนในตัวของเว็บไซต์นะครับไม่ต้องเข้าไปถอนในแอปนะเข้ามาถอนในเว็บนะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอในส่วนของอ่าด้านบนนะครับมันเขียนคำว่าแลกของรางวัลเนาะในกรอบสีฟ้านะครับ คำถามอีกหนึ่งคำถามที่ทุกคนชอบถามนะครับทำนานไหมกว่าจะได้คะแนนเท่านี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยมีสองวิธีที่เราจะทำแล้วมันได้เยอะหนึ่งนะครับวิธีปกติเลยก็คือการทำแบบสอบถามทั่วไปนะครับเก็บคะแนนจากการตอบแบบสอบถามนะครับสองก็คือการเชิญชวนหรือว่าการเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมจากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับก็จะมีคะแนนเยอะขึ้นจากการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมผมก็ทำทั้งสองอย่างนะทำแบบสอบถามและก็เชิญชวนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับการถอนเงินนะครับก็ให้เรากรอกนะครับในส่วนของรหัสนะเข้าสู่ระบบก่อนนะครับใส่รหัสลงไปแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับเขามีตัวอย่างด้านขวามือตรงนี้นะครับให้เราดูว่าต้องกรอกแบบไหนสำหรับวันเดือนปีเกิดนะครับ ช่องสุดท้ายนะครับผมเป็นเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะกรอกลงไปนะครับ ตรงนี้ไม่มีผลอันตรายใดๆนะครับสำหรับเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ประกาศนะครับผมคะแนนนะครับ และยกเลิกของรางวัลนะครับ เริ่ม ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้รายละเอียดคลิกที่นี่เนาะก็อาจจะยกเลิกหรือว่าการปรับคะแนนต่างๆของรางวัลต่างๆนี่ก็อาจจะยกเลิกใน ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ ก็โอกาสยังมีให้แลกเราก็ต้องรีบแลกนะครับ โอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาสู่หน้าการแลกของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกของรางวัลนะครับ มี PayPal TrueMoney นะครับ แล้วก็ เอ ไอ เอส วัน ทู Call นะครับสำหรับ PayPal เนี่ยก็สามารถแลกได้เลยนะครับ เมื่อเรามีคะแนนครบแล้วนะครับ คะแนนจะใช้แลกอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็เงินที่เราจะได้รับจริงนะครับ ผมก็คือหักค่าธรรมเนียมแล้วเหลือที่ แปดร้อยห้าสิบจุดห้า สตางค์นะครับผมจริงๆเนี่ยมันเป็นมูลค่า เก้าร้อย เนาะก็หักค่าธรรมเนียมไปนะครับ True Money Wallet นะเป็นบัตรเงินสดในการเติมเข้า Wallet อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นบัตรบัตร True นะเป็นบัตรเงินสดเข้ามา เราสามารถเอาไปเติมเกมหรือว่าเติมมือถือได้นะครับผม แต่ผมก็จะเอาไปเติมเข้า Wallet นั่นแหละ เพื่อที่จะทำการโอนเงินเข้าธนาคาร แล้วก็กดเงินสดเอามาใช้นะครับผม ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็คือใช้ ห้าร้อย คะแนนนะครับผมในการแลก หนึ่งร้อย นะครับ ใครที่เก็บเงินเก็บคะแนนสะสมครบแล้ว ห้าร้อย เนี่ยเราก็แลก หนึ่งร้อย บาทได้เลยนะครับ เข้า True Money Wallet นะครับผม ผมจะแลกไปที่ สี่ร้อย บาทนะครับผม สี่ร้อย บาทนะครับ ใช้ สองพัน คะแนน ผมมี แปดพันห้าร้อย นะ ผมก็จะแลก สี่ร้อย เนี่ยได้ สี่ ครั้งนะครับ รวมเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ หักค่าธรรมเนียมหรือว่าหักภาษีในการเติมเข้า Wallet แล้วนะครับ จะเสียไป หนึ่งร้อย บาทต่อครั้งนะครับ ผมก็จะได้ประมาณครั้งละ สามร้อย บาทนะครับผม วิธีการแลกก็กดยืนยันเลยนะครับ อ่า เราได้รับคำขอแลกเปลี่ยนนะครับ คะแนนสะสมของท่านแล้วนะครับ ของรางวัลนี้นะครับผมจะถูกจัดส่งภายในวันที่หกนะครับ ก็คือในวันที่หกเดือนหน้านะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ไม่เกินวันที่หกแน่นอน เราจะได้รับของรางวัลผ่านอีเมลนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีเมลนะครับ Yimresearch นะครับ ยืนยันและแจ้งกำหนดการจัดส่งของรางวัลเนาะ อันนี้เขาได้ส่งมาให้นะครับ ในการยืนยันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแลกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แลกอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผม โอเคครับผมก็แลกไปทั้งหมดอ่า แปดพัน คะแนนละนะครับ เหลือ ห้าร้อย นะ ผมก็จะแลกอ่าหนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ห้าร้อย คะแนนนะครับ กดแลกไปเลย อันนี้ครั้งสุดท้ายละนะครับ ก็ของรางวัลจะจัดส่งพร้อมกันนะครับ ในวันที่หกนะครับ เดือนหน้านะ อาจจะไม่เกินวันที่หกด้วยซ้ำนะครับ ประมาณวันที่ห้าก็น่าจะได้นะครับผม ตรงนี้นะครับก็เป็นอีเมลนะครับ การแลกนะ ส่งมาห้าครั้งเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการแลกไปห้าครั้งนะครับผม นี่ฮะ อันนี้เป็นหลักฐานนะครับสำหรับการแลกครั้งต่อครั้งนะครับผมเปิดให้ดูเลยนะครับสำหรับอีเมลการแจ้งเตือนนะครับ ก็รอเงินเข้านะครับ รอเขาส่งมาให้ทางอีเมลนะ เขาจะไม่ได้ส่งเข้าไปใน wallet ของเรานะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับของเว็บไซต์นี้นะครับ Yimresearch นะครับเป็นการทำแบบสำรวจนะครับ สั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับ ก็เราสามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับทำได้ทั้งคอมมือถือ Android iOS นะครับทำได้ฟรีนะครับผมวิธีการทำเลยนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่หัวข้อแบบสำรวจทั้งหมด แล้วก็ทำได้เลยนะครับนี่ จะมีแบบสำรวจให้เรานะครับ กลุ่มเฉพาะนะครับผม แปดสิบ คะแนนนะครับ ยี่สิบสี่ คะแนน แปดสิบ คะแนนนะครับ แบบสำรวจทั่วไปนะครับ ห้า คะแนน สี่สิบ คะแนน สี่สิบ คะแนนนะครับผม แบบสำรวจส่วนตัวนะครับ อันนี้ไม่มีคะแนนนะ ก็วิธีการทำประมาณนี้สำหรับการเชิญชวนนะครับ มาที่หน้าแรกนะครับ เราต้องเข้าผ่านเว็บนะสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็เลือกไปนะครับ นี่ ด้านขวามือเนี่ยที่เป็นรูปผู้ชายกอดคอกันเนี่ย โดยการแนะนำเพื่อนนะกดเข้าไปนะ โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยครั้งแรกเลยนะ เราจะได้รับ สิบ คะแนนนะครับ หากเพื่อนของคุณนะครับ สมัครสมาชิกผ่านการชวนของคุณ รับ ห้าสิบ คะแนนเพิ่มนะครับ เมื่อเพื่อนของคุณสะสมคะแนนครบ หนึ่งร้อย นะครับ ผมก็คือให้เขาทำแบบสอบถามด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเขามีคะแนนครบ หนึ่งร้อย คะแนนเราก็ได้เพิ่มอีก ห้าสิบ นะครับ รวมเป็น หกสิบ นะครับ ได้แค่ สอง ครั้งแค่นี้นะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะ แล้วก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์การรับคะแนนจากการทำแบบสอบถามของเพื่อนนะครับ ก็มีลิงก์ตรงนี้ แนะนำเพื่อนได้เลยนะครับ ผมประมาณนี้สำหรับ Yimresearch นะครับ ไม่ยากนะการใช้งานเนี่ยก็ไปทำนะครับ เก็บคะแนนแล้วก็แลกเปลี่ยนเป็น Wallet ได้นะครับผม ถ้าผมได้รับการแลกของรางวัลมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการนะครับอัปเดตให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ว่าวิธีการนำไปเติมเนี่ยเติมแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ